สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย เฮงหลงเรื่อง รวยช่วยได้ ก็พอลี่นะครับ เพื่อก็ได้มา3ตัวหางเดียวนะครับเมื่อวันที่17มกราคม67นะครับ เพื่อนที่ได้มาอย่างไรตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนที่ให้มาได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของพอลี่นะคะพอลี่ว่าฟันงวดนี่ฟันคลิปนี่คลิปที่สองนี่คักนะคะทั้งบนทั้งล่างเพิ่นมายกป้ายให้นะคะสามโตแล้วก็สองโตนะคะ จะเป็นโตใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ
ปล่อยฟันมันจะเฝ้าออก
นนทิยาถ่ายคลิปพอลี่อันนี้คลิปแรกเพิ่นให้441นนทิยาตัดให้44กับ41 14 86นะคะ แต่ว่าลูก แม่บ้านนี่89ลูกใต้น่ะ89นะคะ FC กับฝากเงินค่าขนมมาร่วมทำบุญกับพอลี่เพราะว่าพอลี่จะแจกขนมเด็กน้อยเช้าเย็นนะคะ
เอาเดี๋ยวนี้เลยบ่นอนเลขนี่เนาะ
ต่อกันเลยครับต่อเลย
เลขนี่เอาเดี๋ยวนี้เลยบ่ครับ
แม่นต่อกันเลย
รอบแรกนนทิยาก็ให้ไปแล้ว รอบนี้รอบที่สองนะคะ ก็มีคุณกันตนา300 บาท FC ไม่ประสงค์ออกนาม200 บาท
เพิ่นออกแล้วเนาะคือว่าเห็น
FC ไม่ประสงค์ออกนาม200 บาท รวมเป็นเงิน700 บาทนะคะ รอบแรกก็มอบไปแล้วก็700 บาท
ครับ
รอบนี้ก็ 700 เด้อค่ะ
คุณครับ
ทำบุญกับปลีนะครับ
นะคะ
ร่วมทำบุญครับร่วมทำบุญ
รอบแรกก็จะมี FC ไม่ประสงค์ออกนามแล้วก็แม่น้อย 200 FC 300 คุณ
ยังพอว่าย่าน เพิ่นออกมาแล้วย่านนั้น เพิ่นว่าเอาไปแจกบ่เนาะไปเข้ากระเป๋าเนาะปัจจุบันนะเมื่ออันที่นี่บ่คือผู้อื่นมีแต่เอาให้เล็กน้อย
สุภานี 200นะคะ
นี่แต่
สองรอบก็
ครับ
แม่น FC เพิ่นบ่มาทำบุญน้ำแต่แจกอยู่แล้ว
เป็น 1,400 นะคะ
ครับแจกอยู่แล้วผม
ผู้ใหญ่อยากร่วมทำบุญน้ำกันก็มาเนาะ
ครับครับ
มาร่วมทำบุญน้ำกัน
ขอบคุณ FC เด้อค่ะ
อย่าลืมว่าบุญที่เด็กน้อยได้กินนี่คือบุญบริสุทธิ์เด้อครับบ่คือแนวอื่นผู้ใหญ่นี่มันตัวเป็นแล้วเด็กน้อยมันตัวท่านได้เป็นมันเลยเป็นบุญบริสุทธิ์กว่า
ครับ
พอลี่ก็อยากให้มาทายให้เห็นว่าเด็กน้อยเลิกเรียนน่ะเพิ่นก็สิเอาขนมแจกเด็กน้อยแจกเช้าแจกแลงอยากให้ FC เห็นว่าได้แจก
แจกตลอด
อยากให้เห็นว่า
จริงๆก็เลยต้องมาทายถ้ำตอนนี้นะคะเลขกับฟันแล้วมันบ่พอ
ครับ ได้แล้วครับไม่ใช่สิรวยบัดนี้
โอ้สาธุเว้าเป็นตะมัน
สาธุครับสาธุ แต่สี่ร้อยบาทที่เนี่ย
FC มันมันแล้วเด้ออยู่ร้านพอลี่
FC ยิ้มเลยล่ะถาจังน้อยเด้อค่ะ
ว่าชายให้หยังเอารูปเองรีบไหม
เอาเลยเอาเลยฝันว่าจังได
บ่ต้องให้ฝันอิหยังยากหรอกเพิ่นนั่นเอามาให้ คือฝันเห็นเป็นตัวคือเก่าล่ะ
บ่ค่ะ
แต่ว่าไอ้ที่ว่าให้เป็นเลขล่างไปว่าเป็น92แม่นบ่
ค่ะ คลิปแรก 92บ่ค่ะแหม
คิดว่าอันนี้สิบ่แม่น เพราะว่า
หนูก็ซื้อลอตเตอรี่หลายใบละบ่เนี่ย
บ่ เพราะว่าอันเพิ่นบ่เคยให้ มาจังสี่เพิ่นให้เพิ่นสิให้หมดนะ
ให้พร้อมกันที่พ่อ
แม่น อันนี้ มีเชิง3ตัวบนกับ2ตัวล่าง ที่เพิ่นให้มาแม่น
ชุดไม่เนี่ย
อืม
คิดว่ามันสิเป็นคือเก่าเนี่ย
แต่ว่า ซี่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ดอกมันอัน
นี่
อื
ตอนนี้เขาเจ้า
ม
ดีคือผู้ขายนะครับผู้ขายลอตเตอรี่นะ92เขาเจ้าขายเมื่อดอกจงว่ามีขายหรอก
อ
อ๋อื
ม
ว่ามีขายหรอกครับ หาแผงได้กับว่ามีแล้ว
เราพอลี่ได้ซื้อ92ไว้อยู่บ่ค่ะ
ลูกชายแล้วซื้อทั้งหลาย
กับเพิ่นฝันเห็นงูสองตัวเนาะผู้ลางคนก็ว่าตีเป็น72ผู้ลางคนก็92
มันสิแม่นบ่ ครับ
ดีบ่คือกันเนาะ
อันนี้อันใดมานี่จักสิแม่นแม่นของลูกคือแม่นของพ่อก็บ่ฮู้แต่ว่าอัน
ลูกกับฝันบ่คะ
ของพ่อนี่ ครับอันนี้ได้มาคักๆเลย ให้เอาเลขรางก่อนครับ
ลาง
เลขราง83
83
ครับได้มาจังซี่เลย เลขบนเป็นเลขเลี่ยงครับ แต่ว่าผู้ให้ก็เถียงกันพร้อมผู้นี้โอ้เลี่ยงถือว่ามันบ่แม่นเด้นี่เป็นยังสวดยังบอกอยู่เด้
อื
ผู้บอกก็ได้
ม เพิ่นย้านเลี้ยงบ่ถือ ข้างล่าง83ข้างบนตัวใดพ่อ
ทางบนเป็นไอ้756คือ765นี่นะ คิดว่าที่เป็น
เด็กน้อยมากพอดี
756หลายกว่า
ลูกหลานมาพอดี
756เด็กน้อย
756ครับผม
เอาพ่อไปแกะขนมเด็กน้อยจังมาเว้าเลขต่อนะคะ
เอาแจกขนมตะก้อนเด็กน้อยมาพอดี มาบอกก่อน
เด็กมาพอดีเลยโอ้สวัสดีครับ
ไป
นะคะไปแกะขนมต่อจัง
เราไปแจกขนมต่อนะครับเด้อรถโรงเรียนมาพอดี
มาเว้าเรื่องเลขนะคะ กับ FC เด้อค่ะที่โอน เงินมารวมทำบุญกับพอลลี่นะคะ
รายชื่อที่นนทิยาเป็นได้อ่านนะครับ
ใครจะเอามั่งวะ
ได้อ่านไป ที่นี้ พี่น้องมาร่วมทำบุญได้ ทางช่องของเรา ได้เลข แนวทางโชคลาภน้ำพอนี้ก็ ร่วมทำบุญกันนะครับเด้อ ลูกหลานบางคนเขากับที่เขามีขนม เพราะว่าบางคนอาจจะมีกิน นี่ที่เป็นหนังสือประจำนะครับเด้อ
ได้ทุกคนนะคะ <laughs> ขอได้แล้วเพิ่นก็ขออีกนะคะ ตามภาษาเด็กน้อยเด้อค่ะ <laughs> นะคะขอโมทนาบุญกับ FC นะคะ6 บาททุกสตางค์เพิ่นก็ซื้อขนมแจกเด็กน้อยนะคะ แจกเช้าแจกแลงนะคะ ออกเลขแล้วเพิ่นก็เด็กน้อยมากก็เลยชะงักไว้ก่อนนะคะ
มาพอดีพอดี
ด้วยตัวพันยังไงมาบอกกันเนาะ
บ่ค่ะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวจะเฝ้าเว้าเรื่องเลขพ่อพวกหนูมาหั่น
ปกตินี่เพิ่นสิมาบอกสามตัวบนกับสองตัวล่าง
จ้า
ที่พ่อให้ไปตอนแรกนั่นพ่อว่าได้จะเลขล่างจักสิแม่นพระผู้ใดมาบอก
จ้า
ก็เลยคิดว่า อันนี้คือสิแม่นกว่า เพราะว่าเพิ่นบอกจังซี่
จ้า เพิ่นบอกตัวได้ย้ำไม่กันนะเด็กน้อยแจกคนอันแจกขนมเด็กน้อยหนูลืมแล้ว
อ๋อ เลขตัวบนสามตัวนี่756
จ้า
เลขล่างนี่คือ83ครับ
ชัดเจนเลยพี่น้องข้างล่าง83ข้างบน756
756
ครับ
เพิ่นเถียงกันพร้อมที่ว่าเลี้ยงถือคือบ่ถือป่ะ
เมียนนี่ล่ะเพิ่นว่าจังซี่ล่ะเพิ่นว่าเอ้า
ในฝัน
เรื่องถือบ่เรื่องถือบ่เพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
อื
แต่ว่ายกขึ้นให้เห็นแล้ว
ม
ยกตัวนี้ขึ้นให้เห็นเพิ่นว่าเรื่องถือบ่แม่นถือบ่ล่ะ
อื
ถือเพิ่นว่าจังซี่ว่าจังซี่ล่ะ
ม
ส่วนมากฝันสิบ่เป็น ได้ตีคือเพิ่น
แต่ละครั้งพ่
ฝั
ผมเป็นจังซั่นแหม
นสิได้เป็นโตเลยบ่ครับ
ผมสิฝันได้เป็นตัวตลอดเลย
อฝันแต่ละครั้งนี่มันสิบนเป็นบนล่างเป็นล่างมันบ่ค่ะ
ครับครับ
เคยมีบ่ล่างขึ้นไปออกบนบนกระโดดลงล่าง
มันก็เคยมีอยู่แต่ว่ามันก็ยากที่สิเป็น
บ่ค่อยมีแมันบ่ค่ะ
ครับบ่ค่อยมีส่วนมากบ่ค่อยมีตั้งแต่พ่อซื้อพ่อก็ซื้อ บ่กลับพ่อ
แล้วงวดนี้พอลี่สิซื้อจังใดนี่ค่ะ
ได้ไหนซื้อ
คันตัดนี่เอาแบบว่าผ่านเลยคือตัด75 76 56สิบ่ค่ะ
อันนี้ก็
ให้หนูขออนุญาตตัดให้ FC แหน่เด้อเพราะงวดบางัหันมันเป็น441เลขมันออก44เนาะ
คร บ อันนี้มันแล้วแต่เพราะว่าเป็นผู้อื่นเหตุ อันนี้คือ
75 76 56เลยมี75มี76มี56ส่วนโตพอลี่มากโตได้หลายก็มูเลขข้างบนเนี่ยค่ะ
ส่วนตัวบ่ได้มากันนี่ซ้ำฝันเห็นคู่ใจมาว่า อันสร้างนี่มาแก้จัง20นี่วันนี้ ให้ถือเลขก้อนก็เลยวาง
ฮะ
ขอแก้จาก20เด้อเตี้ย
ขอแก้จัก20
อ่า
ถ้าถือเลขก้อนก็เลยวาง ในฝันบอกว่า
20ก่อน
มัก20ผู้กี่กัด20
ฮะ
อ๋อเพิ่นว่าขอ
บ่เหลียวบ่ซื้อเด้นะ
อ๋อ20เอา
บ่เอาอันนี้เลย
เอาตำนี้ละ
บ่เอานี่เห็นบ่ครับ
ครับ
อ๋อ
เอาต่อเห็นนี่เด้อครับเด้อ
แต่ว่า
คันว่าอันนี้คือ
ตัดบ่เสียตัดบ่หกตัวน่ะ
ถ้าพ่อถือเลย
ตัดอยู่ในนี่วนอยู่ในนี่แม่นบ่ค่ะ
สามตัว
ครับ
ตัดตามนี้นะพ่อเนาะ
การแล้วแต่สิเฮ็ด
แล้วแต่สิเฮ็ด
แต่ว่าเว้าเรื่องเงิน
เอาอันนี้
พ่อซื้อนี่คือ
อันแล้วแต่สิเฮ็ดนี่เป็นเรื่องของแอดมินเนาะ
เอาตามนี้เลย ครับ
ตัดให้ FC ทั้งช่องเนาะ
ข้างล่างนี่ 83 หางเดียว
ตัดแบบไหน
แรงที่ลาบ่คือหมู่ดอก
ให้ FC ส่งหมานกับแนวทางของพ่อเด้อค่ะจะได้ร่วมทำบุญกับพ่อสร้าง สิเฮ็ดเฮียนให้เพิ่นแม่นบ่ค่ะสิเฮ็ดบ้านให้เพิ่นแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับ
บ้านภูมิเจ้าที่
เดี๋ยวไก่เห็นดอกก็สิว่าจังซั่นนี่ ตอนฝันเห็นตอน ที่ว่าเลขมันเรียนน่ะมันเรียนอยู่หม้อง ปูนของเพิ่นเลย
ค่ะ
ปูนที่เฮ็ดไว้ ก็เลยคิดว่าเออคือสิแม่นหม้องนี้ล่ะ
โอ้
เลขซุมนี้บอกว่าแล่น
เรียนอยู่ฐานบ่ว่าฐานบ่สิเฮ็ดบ่
ฐานหม้องสิเฮ็ดบ้านให้เพิ่นนี่บ่พ่อ
ฐานหม้องที่เฮ็ด บ่แต่ว่าอันนี้เพิ่นยกให้มึง
อ๋อเพิ่นยกป้ายให้เบิ่ง
อันนี้ยก
ครับกหวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของพอลี่ นะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอลี่ ด้วนฟ้าขาด3ตัวหางเดี่ยวงวดวันที่17มกราคม67นะครับ เพิ่งให้มาเลขล่าง83นะครับ เลขบนนะครับก็มีผู้มาเขียนไหน756นะครับ ถ้าไปตัดเป็น2ตัวก็มี75 76 56นะครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสากกินแบงของรัฐบาลนะครับก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในถ่ายคลิปนี้ก็ยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ